หลวงปู่ศุขเกสโร พระครูวิมลคุณากร วัดป่าคลองมะขามเฒ่า ตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท เป็นพระอาจารย์ที่เคารพนับถือของพลเรือเอก พระบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งกองทัพเรือ ท่านเป็นพระอภิญญาที่ทรงบารมีธรรม และคุณวิเศษในเวทวิทยา ยากที่จะหาผู้ใดเปรียบ ตลอดช่วงชีวิตแห่งการครองเพศสมณะ เชื่อได้ว่าหลวงปู่ศุขย่อมมีประสบการณ์เผชิญกับวิญญาณมาไม่น้อย เพียงแต่ท่านไม่เปิดเผยให้ผู้ใดมีโอกาสได้รับรู้ นอกจากเรื่องผีสมภารวัดร้าง ซึ่งนายยอดสุขทองลูกศิษย์คนหนึ่งของท่านรับฟังมาแล้วนำมาเล่าต่อ ดังมีรายละเอียดดังนี้ ครั้งหนึ่งหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านจาริกธุดงค์ไปนมัสการพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เมื่อท่านได้ถวายอภิวาทต่อรอยพระพุทธบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความปีติอิ่มใจ แล้วจึงได้เดินธุดงค์กลับวัดปากคลองมะขามเฒ่าของท่าน ระหว่างทางเดินกลับท่านได้จาริกมาพบวัดร้างแห่งหนึ่งในเวลาเย็นย่ำสนธยา ซึ่งถึงการอันสมควรหาสถานที่อันเหมาะสมเพื่อปรากฏ หลวงปู่ศุขพิจารณาวัดร้างแห่งนี้ว่า พอจะอาศัยเป็นสถานที่พักผ่อนในราตรีกาลที่จะมาถึงได้ ท่านจึงแบกกลดเข้าไปในเขตธรณีสงฆ์แห่งนั้น บริเวณทั่วไปของวัดร้างเงียบสงบ มีโบสถ์ศาลาการประเรียน และกุฏิพระครบสมบูรณ์ เพียงแต่ปราศจากพระเณรจำพรรษาคอยดูแลรักษาทำนุบำรุง ดังนั้นเสนาสนะ ศาสนสถานโดยทั่วไปจึงชำรุดทรุดโทรมผุพังเป็นที่น่าสังเวช หลวงปู่ศุขรู้สึกแปลกใจระคนสงสัยที่วัดนี้ไม่เคยปล่อยร้างวังเวงดังที่เห็น เพราะสังเกตดูที่ตั้งของวัดก็อยู่ในพื้นภูมิทำเลที่เหมาะสม ไม่ใกล้ไม่ไกลจากหมู่บ้านชุมชนเท่าไรนัก เหตุใดจึงขาดผู้มีจิตกุศลศรัทธาอุปถากพระเณรถึงเพียงนี้ หลวงปู่เพียงแค่คิดสงสัย แต่ไม่คิดใฝ่ใจใคร่รู้สาเหตุที่มาของวัดร้าง ท่านจึงมองหาที่พักสำหรับคืนนี้ เห็นบริเวณระเบียงด้านหน้ากุฏิหลังใหญ่ดูกว้างขวาง และเปิดโล่งโปร่งสบาย ก็ตรงไปยังที่นั่น วางอัฐบริขารลงแล้วไปเก็บแขนงไม้มารวมกัน ปัดกวาดพื้นที่ให้สะอาดพอปูอาสนะได้ ในขณะนั้นหลวงปู่ศุขกำลังปัดกวาดอยู่นั้น มีชาวบ้านเป็นชายสองสามคนเดินมาหาท่าน แล้วมานั่งยกมือไหว้นมัสการ คนที่มีอาวุโสสุดได้ถามขึ้นว่า หลวงพ่อมาจากไหนขอรับ พวกกระผมเห็นหลวงพ่อเดินลัดทุ่งตรงมาที่นี่ จึงรีบมาพบ อาตมาไปนมัสการพระพุทธบาทสระบุรีมา กำลังจะกลับวัดปากคลองมะขามเฒ่า คืนนี้คงต้องพักที่วัดนี้ชั่วคราว พวกโยมเป็นคนบ้านนี้กระมัง ใช่ครับขอรับ กระผมเองอยู่เลยหลังวัดนี้ไปไม่เท่าไหร่ เออ หลวงพ่อขอรับ ท่านพักอยู่ตรงนี้ระเบียงหน้ากุฏิที่เห็นจะไม่เหมาะสมกระมังครับ ทำไมล่ะโยม อาตมาเห็นว่าเป็นวัดร้าง ไม่มีใครดูแลเป็นเจ้าของจึงไม่ได้ขออนุญาตใคร ไม่ใช่เรื่องขออนุญาตหรือไม่ขออนุญาตขอรับ พวกกระผมเป็นห่วงหลวงพ่อ กลัวหลวงพ่อจะเจอเรื่องไม่ดีไม่งามเข้าตอนกลางค่ำกลางคืน เรื่องไม่ดีไม่งามที่โยมว่านั้นน่ะ มันเรื่องอะไร ชายสูงวัยทำท่าอึกอักก่อนจะตัดสินใจกราบเรียน ผีที่นี่เฮี้ยนเหลือกำลังขอรับหลวงพ่อ สาเหตุที่วัดนี้กลายเป็นวัดร้าง ก็เพราะผีดุนี่แหละครับ กระผมเองเคยเป็นมัคคทายกวัดนี้ รู้เรื่องนี้ดีเชียวละ แล้วอดีตมัคคทายกก็เล่าเรื่องผีวัดร้างให้หลวงปู่ฟัง เมื่อก่อนวัดนี้มีพระเณรจำพรรษาไม่เคยขาด ชาวบ้านร้านตลาดมาทำบุญทำทานกันตลอดเวลา ต่อมาสมภารเจ้าอาวัตมรณภาพ ยังไม่ทันจะหาสมภารรูปใหม่มาปกครองดูแลวัด ผีสมภารเปิดฉากออกอาละวาดหลอกหลอนแทบทุกคืน จนพระเณรอกสั่นขวัญหาย แม้ชาวบ้านจะร่วมกันทำบุญแผ่กุศลสักเท่าไหร่ ผีสมภารก็ไม่ยอมไปผุดไปเกิดยังคงหลอกหลอนเหมือนเดิม กระทั่งพระเณรทนไม่ไหว พากันหนีหายย้ายไปอยู่ที่วัดอื่นหมด เคยมีพระใหม่ใจกล้ารับอาสาจะมาช่วยบูรณะ ฟื้นฟูวัดแห่งนี้ แต่ก็อยู่ได้ไม่กี่วัน ก็หอบอัฐบริขารจากไป เพราะผีสมภารเล่นงาน หลวงปู่ศุขรับฟังอดีตมัคคทายกวัดเล่าเรื่องผีสมภารโดยสงบ มิได้แสดงความคิดเป็นประการใด เมื่อมัคคทายกกราบเรียนแนะนำให้ท่านย้ายที่ปักกลด ไปอยู่นอกเขตวัดจะดีกว่า ท่านก็เฉยเสีย บอกแต่เพียงว่าคงไม่เป็นไร เพราะท่านอาศัยคืนเดียวแล้วก็ไป ผีสมภารคงไม่ทำอะไร เมื่อหลวงปู่ยืนยันเช่นนี้ ชาวบ้านก็จำเป็นต้องนมัสการกราบลาท่านกลับ ทั้งที่ห่วงใยท่าน จะถูกทาสวิญญาณร้ายของสมภารเจ้าวัดที่ตายไปไม่ไหว หลวงปู่ท่านกลางกฎจัดวางบริขารและปูอาสนะเรียบร้อย เมื่อความมืดของราตรีมาเยือน วัดก็ยิ่งวังเวงหนักขึ้น หลวงปู่ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเย็นตามกิจของท่านแล้วเข้ากลด เจริญสมาธิภาวนาเช่นที่เคยปฏิบัติมา โดยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น ตราบกระทั่งดึกสงัดก็ปรากฏเสียงบานหน้าต่างของกุฏิหลังใหญ่ กระแทกเปิดปิดดังสนั่น ทั้งๆที่ประตูหน้าต่างใส่ด่านลั่นกลอนปิดสนิท จะเป็นเพราะลมก็ไม่ใช่เพราะเวลานั้นลมสงบเงียบเฉียบ หลวงปู่ศุขกำลังพักผ่อนต้องลุกขึ้นมานั่งคอยดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปอีก ท่านก็ไม่ต้องคอยนานเมื่อตรงหน้ากฎนั้นร่างดำทะมึนของสมภารวัด ได้ผุดวูบขึ้นมาให้เห็นถนัดชัดเจน พร้อมกับพูดขึ้นด้วยเสียงแหบห้าวดุจไม่พอใจ มาทำไม ผมไปรุกขมูลมา จะขออาศัยนอนที่นี่สักคืน หลวงปู่ศุขตอบ ผีสมภารนิ่งแล้วหายไป คราวนี้เกิดเสียงดังโครมครามสนั่นหวั่นไหว ภายในกุฏิไม่ยอมหยุด ประหนึ่งต้องการขับไล่หลวงปู่ศุข ทว่าหลวงปู่ก็มิได้หวาดหวั่นต่อการแสดงฤทธิ์ของผีสมภาร ยิ่งไปกว่านั้นท่านยังรู้สึกสงสารเวทนาต่อดวงวิญญาณมิจฉาทิฏฐิ ที่หลงวนเวียนยึดเหนี่ยวในสถานที่นี้ ไม่ยอมไปผุดไปเกิด ในภพภูมิที่ดีกว่า ทั้งๆ ทที่บวชเรียนในพระพุทธศาสนามานานถึงขึ้นเป็นเจ้าสมภารวัด หลวงปู่ศุขท่านจึงสำรวมจิตแผ่เมตตาไปให้ แต่เสียงสนั่นหวั่นไหวภายในกุฏิก็ไม่ยอมหยุด หยุดสวดมนต์อีกหลายบท ผีสมภารก็ยังไม่รับรู้ มิหนำซ้ำ ผีสมภารยังมาปรากฏร่างยืนตระหง่านตรงหน้ากฏ แผ่เสียงหัวเราะเย้ยหยัน แล้วคำรามลั่นบอกว่า ไม่กลัวหรอก มีคาถาอะไรก็เอามาอีกสิ หลวงปู่ศุขเห็นผีสมภารดื้อด้านถึงเพียงนั้น ท่านจึงกล่าวออกมาดังๆว่า อนิจจาเอ๋ย ไม่เคยเห็น ผีตายหรือจะสู้กับผีเป็นนะโมพุทธายะ ด้วยถ้อยคำประโยชน์นี้ ผีสมภารก็หายไป ไม่มีเสียงโครมครามใดๆตามมาอีก และหลวงปู่ศุขก็ไม่ใส่ใจสนใจอีกต่อไป เอนกายลงพักผ่อนตามปกติ เช้าวันรุ่งขึ้นอดีตมัคคทายกและชาวบ้านกลุ่มใหญ่รีบมาที่วัดแต่เช้า เห็นหลวงปู่ศุขเป็นปกติดีไม่มีอะไร ต่างก็ปิติดีใจเข้ามากราบไหว้ นมัสการสอบถามท่านว่า เมื่อคืนมีเหตุการณ์ร้ายๆอะไรหรือไม่ หลวงปู่ท่านไม่ตอบ ได้แต่ยิ้มยิ้มทำนองมิให้ซักไซให้มากความ ชาวบ้านจึงไม่กล้าละลาบละล้วงถามอีก จากนั้นก็กลับไปจัดหาภัตตาหารเช้ามาถวาย เมื่อท่านกระทำภัตกิจเสร็จเรียบร้อย ชาวบ้านนิมนต์ให้ท่านพักอยู่ที่นี่ก่อน เพื่อพวกเขาจะได้มีโอกาสทำบุญสร้างกุศลกันบ้าง หลวงปู่ศุขท่านก็รับนิมนต์ หลวงปู่พำนักอยู่ที่กุฏิร้างของสมภารเก่าห้าคืน ไม่ปรากฏมีผีสมภารวัดออกมาอาละวาดอีกเลย ท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ว จึงเก็บอัฐบริขารเพื่อเดินทางต่อไป ชาวบ้านอ้อนวอนให้ท่านเป็นสมภารวัดร้างแห่งนั้น แต่หลวงปู่ไม่อาจรับศรัทธาญาติโยมข้อนี้ได้